นั่งพับเพียบละกันเนาะโอเค ต้องช่วยไหม ไม่ต้อง ได้เนาะตรงกลางเนาะ โอเค ก็ได้แหละอู้งดงาม ที่อย่างเงี้ย
เบลพี่ขอสายตาด้วย
เอ่อภาพนี้นะคะไฮไลท์อยู่ที่ ผ้าไตรแล้วก็เอ่อพระ พระบรมสังฆราชเอ้ยพระสังฆราชนะคะ ก็คือเน้นที่ผ้าไตรกับภาพค่ะ ผ้าไตรและภาพ
เบลขอภาพนิ่งกล้องนี้ค่ะหนึ่งสองสาม
นะคะ ไม่ถนัดนะ ทุกคนโอเคนะคะ
เรียบร้อยไหมคะฝั่งนี้เรียบร้อยไหมคะ
พี่เบลพี่เบลขอ
โย ก็มองอยู่ใคร สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แบบนี้ค่ะ ทำไมแป๊บนึงค่ะเงินเงินยังมาไม่ถึง เอาไปยืนภาพนิ่งธรรมดาได้ยืน จริงๆ
ก็คือเดี๋ยวพอพิธีเริ่มนะคร ช่างภาพไม่มี
กรกฎาคมซึ่งเป็นเดือนมหามงคล คาดว่าการบูรณะในส่วนยอด ลำดับขั้นตอนพิธีการนะครับหลังจากที่ คุณเบลล่าราณีแคมเปญพร้อมด้วยคุณวีนาเมฆกำเนิดชัย นะครับสองท่านซึ่งเป็นต้นศรัทธานำพา ท่านผู้มีเกียรตินะครับได้ร่วมบูรณะ พระเจดีย์ในครั้งนี้นะครับได้เข้ามาสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่ระเบียงพระอุโบสถแล้ว นะครับก็จะเสด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเพื่อรับผ้าไตร นะครับพระไตรนี้ประทานจากสมเด็จพระสังฆราช มาเป็นองค์พระป่า เพื่อที่จะได้ทอดถวายพระสงฆ์ โดยพระเดชพระคุณ หลวงพ่อ พระธรรมโพธิมงคลเจ้าวาดวัดสระเกศราชวรมหาวิหารจะได้เมตตาพิจารณา ในช่วงท้ายก็จะได้ประกาศยอดปัจจัยที่ทุกท่านได้มีส่วนร่วมนะครับ สาธุชนหลายท่านด้วยกันนะครับอย่างเช่นคุณ อรุโนชาพานุพันธ์นะครับพร้อมด้วย ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายนะครับได้มาร่วมอนุโมทนาในครั้งนี้ ประมาณ ยี่สิบ คณะด้วยกันนะครับในช่วงท้ายเดี๋ยวจะได้เรียนเชิญ แต่ละคณะได้ รับมอบของที่ระลึกนะครับจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเมตตามอบให้เป็นสิริมงคลให้แก่ทุกๆท่านด้วยนะครับ ทั้ง ยี่สิบ กองบุญนะครับ ศรีอยุธยาเป็นราชธานี ต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดได้เปลี่ยนนามวัดใหม่จากวัดสแกเป็นวัดสระเกศ นะครับ จึงปรับเปลี่ยนวัดใหม่วัดบัว ราชวรมหาวิหาร ตั้งอยู่บนเกาะ ที่ใต้ กรุงเทพมหานครนะครับ เจดีย์ ครั้งนี้ถือว่าเป็นการบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งเนื่องจากได้พบ ส่วนที่ชำรุดนะครับโครงสร้าง ที่มีโครงการบูรณะปฏิสังขรณ์องค์พระเจดีย์ขึ้น เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสมหามงคลหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ด้วย นะครับเพื่อเป็นการบูรณะปฏิสังขรณ์ให้มีความมั่นคงถาวรสมกับเป็นโบราณสถาน อยู่คู่กับแผ่นดินไทยของเรา ซึ่งเป็นคุณค่าทางประวัติศาสตร์และทรงคุณค่าทาง ศิลปกรรมนะครับ ซึ่งการบูรณะนี้วัดสระเกศนะครับได้ร่วมกับกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมนะครับได้ดำเนินการเริ่มบูรณะมาตั้งแต่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา แล้วเสร็จนะครับประมาณกุมภาพันธ์ปีหน้า นะครับ ในช่วงกรกฎาคมที่จะถึงนี้ซึ่งเป็นเดือนมหามงคลก็จะเปิด ในส่วนยอดพระเจดีย์ให้ได้รับชมกัน
ของหมู่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย
หลังจากที่ปิดปรับปรุงมา
ผู้เป็นมงคลในโลก
สองสามเดือนนะครับ
ผู้เป็นมงคลในโลก
ด้วยกาย
ด้วยกาย
ด้วย
องค์พระพุทธ
ด้วย
วาจา
ปฏิมาประธานใน
วาจา
ด้วยใจ
พระอุโบสถนี้นะครับก็
ด้วยใจ
ข้าพเจ้า
คือองค์
ขอ
ข้าพเจ้า
พระพุทธมงคลชิน
นมัสการกราบไหว้
ขอนมัสการกราบไหว้
ศรีวชิรมุนี
พระบรมสารีริกธาตุ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระราช
พระบรมสาแห่งองค์พระ
เจ้า
พุทธปฏิมาองค์นี้
สัมมาสัมพุทธเจ้า
ที่ประดิษฐานไว้ดีแล้ว
จากพระพุทธรูปโบราณ
ที่ประดิษฐานไว้ดีแล้ว
ปางสมาธิ
ณพระมหาเจดีย์
นะครับ
ณพระมหาเจดีย์
นามก็เป็นมงคล
บรมบรรพตภูเขาทอง
พุทธมงคล
บรมบรรพตภูเขาทอง
วัดสระเกศแห่งนี้
ศรีวชิรมุนี
วัดสระเกศแห่งนี้
ด้วยอานุภาพ
ด้วยอานุภาพ
แห่งกุศลผลบุญนี้
แห่งกุศลผลบุญนี้
ขอความสุขสวัสด
ขอความสุขสวัสดี
ี
คณะเจ้าภาพจำนวนยี่สิบกองบุญ
จงมีแก่ข้าพเจ้า
จงมีแก่ข้าพเจ้า
ตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ
จะมีท่าน
ตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ
กองบุญที่หนึ่งคุณ คุณอรัญญามาลีนนท์นะครับอันนี้เป็น เจ้าภาพในกองบุญที่หนึ่งนะครับซึ่งวันนี้คุณอรุณเดชาราณธรรมจะเป็นตัวแทน ในการ มารับมอบของที่ระลึกจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับในนามของกองบุญที่หนึ่ง กองบุญที่สอง สาธุชนหลายท่านด้วยกันนะครับเช่นคุณ คุณเบลล่าหรือนางสาวราณีแคมเปญนะครับได้เชิญพระไตรประธานจากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เข้ามาภายในพระอุโบสถเบื้องหน้า องค์พระพุทธมงคลชินสีวชิรมุนีพระประธานประจำพระอุโบสถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้จะได้เรียนเชิญคุณ วีนา เมธกำเนิดชัยนะครับเป็นผู้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย